But now the night is growing cold, the ground is further down below. Watch your tears, they're falling slow around your eyes. You can say it's for the best, that your heart already left. How do we say that we tried? How do we say goodbye?
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Light Crossbow ที่เป็นสาย meta นะครับก็อาวุธมันก็กลางๆนะไม่ได้แพ้แล้วก็ไม่ได้ชนะอะไรเป็นพิเศษ อาจจะมีตัวที่ แพ้บ้างนะครับเอาจริงๆมันก็มีที่ชนะก็คือมันค่อนข้างชนะ curse แล้วก็ชนะตัวที่ทำ damage ได้ช้าแล้วก็ไล่ไม่ทันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างแพ้ตัวที่ระยะไกลกว่า skill หนึ่งนะแต่ว่าถ้าไล่ทันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมก็ชุดจะเป็นตามนี้ครับหัว Guardian เสื้อ Cleric นะครับแล้วก็รองเท้าอะไรก็ได้สายเหล็กนะครับมือรองเป็นแต่ผ้าคลุมมาล็อกจริงๆผ้าคลุมสายฟ้าก็มีคนเล่นนะแต่ว่าผมชอบมาล็อกมากกว่าหรือจะคาริออนก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัว Light Crossbow นะครับผมอาหารผมกินเป็นอิวนะครับแล้วก็ยาเลือดกับยาเกราะนะครับประมาณนี้เดี๋ยวสายไหนที่ไม่มีมเดี๋ยวเล่นให้ที่หลังนะที่ขอมาไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าคืออันไหนมันมีมีมอ่ะขอเล่นที่หลังดีกว่าเดี๋ยวคือเล่นอันดีๆก่อนให้คนเข้าไปเล่นนะครับเดี๋ยวเล่นอันมีมีมเดี๋ยวคนเข้าใจผิดหมดนะครับว่ามันเล่นได้จริงๆไม่ใช่แต่ว่าผมก็กะจะเขียนไว้แล้วว่ามันมีมันจะเอาไปเล่นนะดูเฉยๆพอ โอเคเราเจอเป็น Trinity นะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะวิธีการเล่นคือพยายามวน skill นะครับเห็นไหมมันจะมี3 stack ตรงนี้ถ้าเราไว้3 stack เนี่ยเรายิงได้ skill 1ได้2รอบนะครับแบบเบิ้ลอย่างนี้เลยนะครับ ulti เราสะท้อนไม่ได้นะก็แปะไปเลยนะครับมันสะท้อนได้แค่ตอนแปะนะครับตอนระเบิดสะท้อนไม่ได้นะ ประมาณแปะไปได้แบบนี้นะครับผม เนี่ยพยายามเก็บให้ครบ3 stack แล้วก็ยิงเบิ้ล2ทีนะตอนนี้ผม3แล้วผมสามารถวิ่งเข้าไปยิงเขาได้เลยนะ skill ไอ stack เนี่ยมันเพิ่มจาก skill นะครับไม่ว่าจะ skill อะไรมันก็เพิ่มนะต่อให้เป็นเสื้อหัวรองเท้านะครับ นี่ผมก็ยิงทิ้งไป เวลาจังหวะไล่เนี่ยพยายามวาง trap ใส่มอนนะครับผมมันจะไล่ได้นะถ้าเราวาง trap โดนเนี่ยมันจะวิ่งค่อนข้างไวนะครับผมแบบเนี้ย เอาไม่โดนกำ จังหวะใครก็ใครหนีออกมานะครับ แล้วก็หันกลับไปยิงนะครับผม จังหวะสะท้อนก็หยุดหยุดหน่อยก็ได้ครับอย่าเพิ่งยิง หยุดหน่อยหยุดหน่อย แปะ ulti ไปนะครับ แล้วก็เล่นประมาณนี้นะครับ วิ่งออกนะครับ โอเค ก็ต้องอันนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะคือมันเล่นให้เก่งยากมากนะสำหรับสายนี้คือมันเก่งมากๆแต่มันก็เล่นให้เก่งยากๆมากๆเหมือนกันครับ นี่จังหวะนี้ก็แปะแปะแปะไปนะครับผม แปะ stack ไปแล้วก็วิ่งนะครับ มันก็จะสามารถวิ่งทันกับตัวบางตัวได้นะครับ มันจะเหมือนว่าเรามี mobility เลยนะครับผม ulti เราสะท้อนไม่ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะ แปะ ulti ไปครับสะท้อนไม่ได้ครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมแต้มเขาก็ประมาณ120,000เพราะว่าดูจากแต้มที่ฆ่าได้นะครับ จะค่อนข้างเล่นยากหน่อยเพราะว่าสายเนี้ยจะค่อนข้างบังคับให้ยิง skill หนึ่งให้โดนนะถ้ายิงไม่โดนมันก็จะไม่เก่งนะครับผมแล้วก็บังคับให้วน skill ให้ได้ดีๆด้วยคือถ้าวนได้ดีก็คือมันก็จะเก่งนะแบบยิงหนึ่งได้บ่อยๆนะครับผม มันเก่งอะแต่เล่นให้เก่งค่อนข้างยากมากๆทั้งเสื้อคลิลิกจังหวะกดเกาะอะไรเงี้ยบางทีเงี้ยสมมุติเราเก็บ stack ไปงี้สมมุติใช่ปะสมมุตินะผมเก็บไว้3แล้วอะ เนี่ยแล้วผมกำลังจะยิงเบิ้ล2ทีติดบางอย่างบังคับให้เรากดเงี้ยกดหัวเงี้ยสมมุติเราต้องกดนะปุ๊บเนี่ยหายแล้วเห็นปะเพราะว่ามันกดอะไรก็รีนะครับเนี่ยมันจะคุมยากมากๆตรงเนี้ยอันนี้คือต้อง คือถ้าอยากเก่งคือต้องฝึกจริงอ่ะอันนี้แบบเล่นยากจริงครับเล่นยากกว่าอันอื่นเยอะมากๆนะครับเดกี้ยังเล่นง่ายกว่านะครับโอเคเจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับก็มาถึงก็วิ่งไปเลยนะครับผมซึ่ง skill เนี่ยแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะมีน้อยกรณีมากที่จะเปลี่ยนหัว Guardian แล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะครับผมอย่างแรกเลยถ้าเปลี่ยนเสื้อก็คือต้องเจอตัวไคอะครับที่แบบว่าใช้เสื้อช็อตไหนก็ไม่มีประโยชน์อ่ะอันนั้นเปลี่ยนได้ครับผมส่วนกรณีเปลี่ยนหัวเนี่ยอันนี้มีน้อยจริงยกเว้นว่าน่าจะต้องเจอ one shot เท่านั้นแหละถึงจะเปลี่ยนหัวนะครับหัว Guardian มันได้ทุกสถานการณ์นะครับกดแล้วป๊อปขึ้นมาแบบกดยังไงก็รู้สึกดีแค่มันดีมากหรือดีน้อยแค่นั้นเองนะครับผม skill Q ก็ไม่มีกรณีไหนที่เปลี่ยนเลยนะครับ เฮ้ยโรแมนโกตัวจริงมะเนี่ย ถ้าตัวจริงนี่ pro player นะโรแมนโกเนี่ย pro player ขวานครับ จริงหรือปลอมไม่รู้ว่าซัดละ ตัวจริงป่ะตัวจริงหรือแค่ FC ฮะบอกมาดิโรแมนโก ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่านะถ้าโรแมนโกคือเป็น player top 10ของเซิร์ฟเก่านะครับ แบบเล่นขวานนะมันเล่น Battle Axe ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ไม่รู้ไงว่าตัวจริงหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับ โอเคเนี่ยก็ลองข่าวไปครับไม่มีอะไร ถ้าเป็นโรแมนโกตัวจริงๆถามว่าทำไมมาเล่นบาดอนทั้งที่ถนัดขวานมากๆก็อาจจะเป็นเพราะ Battle Axe patch นี้ไม่เข้ามือมันเพราะว่า patch ที่มาเล่นมันคือแบบเก่านะครับซึ่งมันเล่นเสื้อ Royal ด้วย patch นี้มัน Battle Axe มันเล่นเสื้อ Royal ไม่ค่อยเก่งละก็เลยมาเล่นบาดอนแทนคำถามคือถ้าเป็นตัวปลอมจะตั้งชื่อเหมือน pro player ทำไมว่าเบียวขนาดนั้นเลยเหรอ เอาของข่าวเกิดแล้วนี่ ค้างคาวเกิดแล้วครับ โอ้โหไปข้างหลังเว้ย ฮะเฮีย เช็คหน่อยดิ ถ้าเป็นตัวจริงอะเดี๋ยวเพิ่งมาเล่นไม่รู้อะแต่แต้มต่ำ สูงสุด 200,000 YouTube โรแมนโกเฮียตัวจริงเหรอ เฮ้ยมันแปะ YouTube ด้วยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ถ้า YouTube ตัวจริงแปลว่าเนี่ยคือโรแมนโกตัวจริงเว้ยผมไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมดูลิงก์ YouTube แล้วมันคือช่องเดียวกับช่องโรแมนโกจริงๆเว้ยผมถามก่อนเดี๋ยว ไอ้เชี่ยตัวจริงผมถามว่าใช่โรแมนโกที่เล่นวัฒนแดกป่ะ โอเคเยี่ยตัวจริงเหรอโอ้โหเยี่ยเจอ top 10 <laughs> top 10เซิร์ฟเวสโอ้โห ตัวจริงตัวจริงโอเค My name Noxus ผมลองบอกชื่อมันไป ว่าอันนี้คือชื่อผมเซิร์ฟเวสมันก็ถามว่าแบบผมเล่นอาวุธอะไรผมก็บอกว่าผมชื่อน็อกซัสเล่นเคิร์สเกลแล้วมันก็ถามว่าเอ้ยอันนั้นนะมึงฆ่ากูใช่เปล่าตอนนั้นนะผมก็บอกว่าใช่ตอนนั้นผมชนะแต่ว่ากูชอบ Battle Axe มึงอะอะไรประมาณเนี้ย โอ้ย I see โอเคคือถ้ามันไม่โกหกก็คงจะจริงนะครับผมถ้ามันไม่โกหกนะถ้ามันไม่ใช่แบบคนอะไรไม่รู้มาตั้งไอ้เหี้ยจำได้จริงด้วยเพราะว่าตอนที่ผมชนะมันครั้งนั้นมันก็บอกว่าผมแม่ง คิวอย่างเดียวก็ชนะแล้วมั้ง เชี่ยเอาโอเคงั้นน่าจะตัวจริงเว้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะเออมันเหมือนมันน่าจะไปเช็คชื่อผมในมูเดอร์ลีกมั้งงั้นน่าจะตัวจริงถ้าอย่างเงี้ย โอเคจากกันด้วยดีนะครับไอ้แค่ผมเจอโรแมนโกเวอร์ชันบาดอนเฉยล่าสุดเจอกันด้วย Battle Axe ซัดกันมาแต่มันใส่ 8.3 นะถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะมันพลังได้เปรียบผม150อ่ะมันเอาจริงมันเกือบชนะผมแล้วด้วยมันขาดอีกแค่คิดเดียวเองตอนนั้นอ่ะ โอเคครับรอบนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วนะผมก็ไปซื้ออาหารเติมมานะเผื่อมันหมดในรอบนี้นะครับเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่มันยังไม่หมดเอาไว้จะเล่นไปก่อนแล้วกันแล้วก็เคลียร์ดันรอไปก่อนก็ได้ครับระหว่างที่กว่าเขาจะมาอันนี้เป็นดันเขานะแต่ว่าเขายังไม่ได้เคลียร์ผมก็ถือสานะครับเคลียร์ให้เลยแต่รอบเนี้ยมันห่วยครับเวลาวนรอบเนี้ยมันจะติดกับดักนะครับสำหรับคนที่วนเนาะคือถ้าเราเป็นฝ่ายไล่มันก็ดีเพราะเขาติดกับดักนะครับถ้าทางที่ดีควรเอารอบอื่นที่ไม่ใช่รอบนี้นะครับผมไปทำรอบล่างเคลียร์ไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเผื่อเราต้องเป็นฝ่ายหนีเนี่ยมันจะชิบหายมากๆนะครับผมสำหรับรอบนี้นะเพราะว่าวนมามันจะต้องรอกับดักซึ่งมันเหมือนบังคับให้ตายครับเดี๋ยวชิบหายแล้วเจอแล้ว เคิร์ดโอเคไม่เป็นไรเราเซตเราชนะนะเราน่าจะเป็นฝ่ายไล่นะครับอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่ค่อยมีที่ให้วิ่งเท่าไหร่นะครับก็เลยแย่ไปหน่อย เนี่ยจังหวะวนอย่างเงี้ยเห็นป่ะเราจะต้องมารอกับดักเนี่ยซึ่งมันเสียเวลานะครับตรงนี้เนี่ยแหละ อันนี้เป็นข้อเสียหลักๆของรอบวนตรงนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าข้ามมาแล้วมันก็ดี มันก็ไม่มีอะไรนะถ้าเราข้ามมาได้แล้ว คนที่จะมีอะไรก็คือคนที่ยังไม่ได้ข้ามมาเนี่ยแหละอย่างมันเนี่ยอันนี้มีอะไรแน่นอนนะครับจิ้วเหม่งมีอะไรนี่แน่ จิ้วเหม่งไปทีนึง เรียบร้อยจิ้วเหม่งวิ่งไปแล้วครับ โอ้ยจิ้วเหม่งยังไม่ไปวะ ข่าวเนี่ยแหละไอคนที่อยู่ข้างในอย่างผมเนี่ยตอนนี้มีอะไรละนะครับ เอ้ยจิ้วเหม่งมีอะไรอ่ะ ยิงไปขู่ไปทีนึง ไปซะไปสู่สวรรค์ซะเพื่อน อันนี้ win streak 3รอบติดแล้วนะโดยที่รอบที่2เจอโรแมนโกด้วยแม่งเฮ้ยเจอได้ไงก็ไม่รู้กะมาเล่นชิวๆตึงเฉยเมื่อกี้ตอนสู้กับเคิร์ดอะจังหวะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าผมเดินมามุมเนี่ยที่จะเคลียร์นะครับแต่ว่าตัดสินใจกลับโดยที่มันไม่ได้วนนะพอมันไม่ได้วนมันเลยสู้ยากนะครับผมจริงๆมัน trade ตรงๆมันชนะแหละแต่ว่าผมวน skill ไม่ดีนะครับคือผมไม่สามารถที่จะเล่นแบบ pro player light crossbow คนอื่นได้นะณตอนนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมันบ่อยทำให้มัน ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่ว่าต้องวนประมาณไหนนะครับผมแต่ถือว่าก็โอเคพอสอนได้นะครับผมโอเคนะครับผมรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคเจอแล้วถ้าเขามองดันเราออกเขาจะโอ้ยอย่า ถามว่าได้ไหมเอาจริงๆก็เปลี่ยนเสื้อเป็นน้ำแข็งครับเนี่ยเราเจอกรณีที่เราต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนเสื้อเป็นน้ำแข็งครับ T I T H A I T มันอ่านว่าอะไรวะกิวชื่อกิวอะไรวะเนี่ยทำไมมันเหมือนคำว่าไทยแต่เขียนสลับกันแต่ผมไม่ใช่แล้วคิดมาก จุ๊เม่งไปก่อนหนึ่งที ไปก่อนหนึ่งที เฮ้ย ulti Light Crossbow มันจะสะท้อนไม่ได้มั่วแล้วเพื่อน Light Cross มันสะท้อนไม่ได้เว้ย ulti อะ มากดสะท้อนอัด โดน slow ไปดิ เอาแล้วจุ๊บเม่ง จุ๊บเม่งช็อตนี้ ปับ double โอ้โห แต้ม140,000ทำไมทำอย่างนี้ล่ะเพื่อนมันเร็วเกินไปแต้มมีตั้ง140,000น่าจะมีจังหวะแบบลูกหนีเยอะกว่านี้หน่อยโดนเสื้อน้ำแข็ง slow ไปครับแบบไม่คาดคิดนะเมื่อกี้ทำให้ไล่ทันเพราะว่ากดเสื้อน้ำแข็งนะ slow ไปจังหวะหนึ่งก็เลยไล่ไปวาง trap ทันจากนั้นก็ยาวเลยนะครับผมแล้วก็เก็บ3 stack ยิงปิด2รอบสุดท้ายนะ double ปึ๊บปึ๊บนะครับผมเนี่ยพยายามแบบทำ3 stack เนี่ยผมทำให้ดูนะสมมุติว่าเนี่ยเราดูตรงนี้ใช่ปะสมมุติว่ามัน3แล้วใช่ปะเวลาที่มันขึ้น3เนี่ยถ้าเราไม่กด skill อะไรจำไว้เรายิงนี้ได้ double ปึ๊บปึ๊บมันจะแรงมากมันจะเป็นช็อต burst ที่แบบ damage แบบ500 400อะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Light Crossbow ตอนนี้ก็4 win streak ติดนะครับรอบที่ตึงๆก็มีรอบที่เล่นกับโรแมนโกนั่นแหละแต่ว่ารอบอื่นก็ไม่มีอะไรคือเขาพลาดแค่นิดเดียวอย่างฟอนต์เมื่อกี้ก็พลาดตรงจังหวะ blink กับจังหวะวิ่งนะครับจริงๆมันควร blink ก่อนแล้วค่อยวิ่งนะครับเพราะว่า blink มัน cooldown ไวกว่าคือใช้ไปก่อนได้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือจังหวะเขาวิ่งอ่ะเขากดวิ่งช้าไปด้วยมันทำให้โดนแปะ ulti นะครับแล้วก็ จังหวะหันสวนเยอะเกินไปหน่อยคือหยุดรอบนึงเพื่อปา skill นะมันทำให้หยุดแล้วก็ผมกดหัว guardian รับซึ่งเขาปาไม่โดนด้วยรอบ2คือปามาโดนเสื้อน้ำแข็งนะครับนี่กดเสื้อน้ำแข็งอย่างนี้รับเขาติด slow นะครับพอเขาติด slow มันทำให้ผมไปวาง trap ถึงเนี่ยงั้นก็จบเลยยาวเลยนะครับใครจะเอาไปเล่นก็ไปเล่นได้แต่เตือนไว้ก่อนนะเล่นโคตรยากครับถ้าเล่นให้เก่งคือผมยังรู้สึกว่าผมรีดพลังมันออกมาได้แค่ 60% เท่านั้นนะครับผมสำหรับสายนี้ทั้งที่สายอื่นเนี่ยคือมันเล่นง่ายกว่านะสายอื่นคือผมมองคนเก่งๆเล่นเนี่ยผมมองแล้วปุ๊บผมรู้เลยว่าเล่นยังไงผมสามารถรีดออกมาได้เกิน 80% ตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นเลยนะครับถ้าแบบได้ดูคนที่เล่นเป็นเล่นนะครับเพราะว่าสายอื่นเนี่ยเล่นง่ายสายนี้เป็นสายเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าผมดูกี่ทีกี่ทีผมก็ไม่สามารถเล่นมันออกมาได้เกินแบบ60หรือ 70% นะครับผมไม่ว่าจะดูกี่ทีก็ตามเพราะว่าแม่งเล่นยากจริงๆมันใช้ความเคยชินในการวน stack ใช้ความเคยชินในการกด skill เงี้ยเนี่ยและให้คุม stack ให้อยู่ด้วยโดยการที่ต้องกดหลาย skill พร้อมกันเงี้ยครับแล้ว stack มันขึ้นเงี้ยเนี่ยมันคุมยากมากๆให้ยิง2รอบได้ติดๆบ่อยๆเนี่ยนะครับผมโอเคตามนี้นะครับไปละเจอกัน
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.